หลังจากที่ศาลปกครองได้มีคำสั่ง ถึงที่สุดแล้วนะครับที่จะให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษ ซึ่งทางคณะ กรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ย จะประกาศให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และหลังจากที่ประกาศนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ เจ้างาน ปกครองท้องที่ ในเขตที่ประกาศนะครับ จะต้องมีการจัดทำแผน ในการที่จะควบคุมและก็ลดปัญหามลพิษตามคำสั่งศาลซึ่งเป็นไปตามกฎหมายก็คือกฎหมายการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตราที่ หกสิบ นะครับมีประเด็นสำคัญอยู่ สาม ข้อนั่นก็คือ หนึ่ง ให้ เจ้างานปกครองท้องถิ่นนะครับดำเนินการจัดทำการสำรวจแหล่งกำเนิดมลพิษทุกชนิด ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบนะครับ ว่ามีแหล่งกำเนิดมลพิษอะไรบ้างทุกอย่างนะครับข้อที่สองหลังจากที่เราได้มีการสำรวจแล้วก็ต้องให้ทราบด้วยว่ามีการปลดปล่อยปริมาณเท่าไหร่อย่างไรนะครับอันที่สามวิเคราะห์และก็ประเมินผลและก็หามาตรการในการที่จะลดหรือกำจัดสิ่งมลพิษนั้นๆให้หมดไปอันนี้คือสามข้อหลักซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองตอนนี้นะครับได้มีการจัดทำแผน เบื้องต้นเหล่านี้นะครับโดยจะดำเนินการจัดทำแผนทั้งสามโซนนิ่ง สามโซนก็คือโซนเหนือโซนกลางโซนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อที่จะรวบรวมแผน ทั้งอบททั้งหมดของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มาเป็นแผนหนึ่งเดียวของจังหวัด เพื่อที่จะนำเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม โดยผู้ว่าราชการนะครับเป็นผู้กำกับดูแลและก็ควบคุมและก็เสนอให้ขอความเห็นชอบให้กับทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วก็จะมีการประกาศใช้แผนเหล่านี้ในการควบคุมซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองเกรงว่าหากรอ ในการประกาศนะครับอาจจะไม่ทันใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงได้มีการจัดทำแผนโดยกำหนดไทม์ไลน์ไว้ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า นะครับเพื่อที่จะทำแผนทางโซนเหนือกลางใต้ของจังหวัดเชียงใหม่และก็กำหนดวันที่ สิบแปด กันยายนเนี่ยเป็นการรวมแผนทั้งสามโซนเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย คอมเมนต์หรือว่าได้ให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมว่าในแผนของเราเนี่ยขาดตกบกพร่องตรงไหนมีการประเมินแล้วก็จะประกาศใช้ทันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ
หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงจริงๆแล้วเนี่ยจากการจากคำสั่งของศาลปกครองเนี่ยคือหน่วยงาน
คือคำสั่งของศาลปกครองเขา กำหนดให้นะครับคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติประกาศเขตควบคุมมลพิษตามมาตรา ห้าสิบเก้า มาตรา ห้าสิบเก้า เนี่ยก็กำหนดให้ นะครับ เจ้าพนักงานท้องถิ่น นะครับจัดทำแผนอย่างที่ผมว่าสามข้อหลักนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นในเขตพื้นที่ควบคุมมลพิษนั้นๆจัดทำแผนเหล่านี้หลังจากนั้นนะครับได้ทำแผนหมดก็จะมีการนำเสนอของงบประมาณเพื่อที่จะมา support ในแผนนี้ตามลำดับต่อไปซึ่งจังหวัดเชียงใหม่จะได้ดำเนินการนำเรียนท่านผู้ว่าซึ่งแผนเหล่านี้จะกำกับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นๆนะครับ
ก็หมายความว่าแผนนี้ลงไปถึงระดับตำบลเลย
ลงไปถึงระดับตำบลและแผนของเราที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยจะเป็นการจัดทำแผนให้ลึกลงไปถึงระดับหมู่บ้านด้วยนั่นก็คือแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมีการจัดทำแผนให้สอดคล้องกับแผนการ ควบคุมมลพิษนะครับซึ่งวันนี้มีประเด็นอีกนิดหนึ่งว่าตอนนี้แผนของอบทเนี่ยได้มีการจัดทำแผนปี หกเก้า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราจะเข้าที่ประชุมเพื่อหารือว่าในแผนการควบคุมตามเขตประกาศควบคุมมลพิษเนี่ยจะสามารถเพิ่มเติมเข้าไปในแผนของอบทในปี หกเก้าเจ็ดศูนย์ นี้ได้ทันหรือไม่อย่างไรครับ